เราจำกันได้แล้วนะ พูดไปรอบที่1 ล้าน ว่าเราจะมีระดับความสูงประมาณตั้งแต่ประมาณ3ส่วน ใช่ไหมพอเราได้วาดแกนกลางเสร็จปุ๊บเราวาดข้างๆนะเราได้ทรงสี่เหลี่ยมเราบอกนะ
ไหน ทำอะไร
ฟังด้วยนะตรงหัว ครับดูได้ว่ามันได้ทั้งหมดกี่ส่วนสูงตรงนี้เท่ากับกี่ส่วน เห็นไหมครับเท่ากับกี่ส่วน กี่ส่วนเลย3ส่วนใช่ไหมครับโอเคคราวนี้พอเราได้3ส่วนปุ๊บเราก็มาวาดเป็นทรงเลขาคณิตขึ้นมานะครับวาดเป็นทรงเลขาคณิตยิ่งระดับสายตาที่เราเท่ากันเมื่อไหร่มันจะเป็นเส้น ยิ่งต่ำลงต่ำลงเส้นนั้นจะกลายเป็นวงรีวงวงวงรีแล้วก็กว้างขึ้น
ว้า โอ้ย ฮะ นี่มันที่ไหน มหาลัยมีสถานที่แบบนี้ด้วยเหรอ คงเป็นห้องอาจารย์สักท่านละมั้งนะ แต่รู้สึกคุ้นหน้าจังเลย เหมือนเห็นที่ไหนเนาะ
ไงหนุ่ม
เย้
หลงทางมาหรือไง
ว้าวตกใจหมดเลย
ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะ เห็นอีกทีเธอก็เดินดุ่มๆเข้ามาแล้ว
ครับ
ส่งเสียงทักไม่ทัน ว่ายังไงเราน่ะ หลงทางมาหรือไงไม่มีเรียนเหรอ
เมื่อกี้ผมยังอยู่ในห้องเรียนแต่พอรู้ตัวอีกทีก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
ไม่รู้ตัวเลยเหรอ
ครับฟังดูแปลกๆสินะ ผมมารอเรียนอยู่ที่ชั้น5แล้วก็เผลอหลับครับ
เธอไม่ได้ที่ชั้น5สินะ
ใช่ครับตอน10 โมง
มาเร็วดีนี่
บ้านผมค่อนข้างไกลก็เลยต้องรีบออกมานะครับ
ปีหนึ่งงั้นเหรอ
ใช่ครับปีหนึ่งครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะชีวิตในรั้วมหาลัยปีแรก
จะว่ายังไงดีมันก็สนุกดีนะครับได้ทำกิจกรรมหลากหลายขึ้นได้เจอเพื่อนใหม่ๆมีสังคมใหม่วิชาเรียนที่แตกต่างไปจากมัธยม แต่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้มีความสามารถอะไรที่โดดเด่นเลย ไม่เก่งอย่างเพื่อนๆหลายๆครั้งก็อิจฉาจนพานให้ท้อไปหมด รู้ว่าพยายามไปก็ไม่ได้เท่าคนอื่น
รู้ได้ยังไงล่ะ เคยลองที่จะพยายามอย่างจริงจังแล้วหรือยัง ปัญหาเอาชนะได้ด้วยความอดทน
ฮะ
กับเรื่องนี้ก็เหมือนกัน เธอต้องขยันหมั่นเพียรและตั้งใจจริง ความพยายามของเธอต้องเห็นผลอย่างแน่นอน
แต่เพื่อน
คู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือตัวเธอเองนะ อย่างน้อยก็ได้พัฒนาตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
ครับ
ถ้าเธอเองยังกลัวที่จะพยายาม แล้วจะดีขึ้นเก่งขึ้นได้อย่างไร
อือ
อย่าเพิ่งเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครๆลองทำให้เต็มที่สุดความสามารถของเธอก่อน
ครับ นั่นสินะครับ ผมนี่ยังไม่ลองพยายามเลย ก็ยอมแพ้ซะแล้ว
ค่อยๆปรับตัวไป ใช้ความอดทน และอุตสาหะ ครูมีข้อคิดอยู่นะ ริเริ่ม สร้างสรรค์ รอบรู้ รวดเร็ว เรียบร้อย ริเริ่มในสิ่งใหม่ๆ สร้างสรรค์ในมุมมองที่แปลกใหม่ รอบรู้ รู้ให้หลายอย่าง รู้ให้กว้างขวาง รวดเร็ว คิดจะทำสิ่งใด
ฮะ
ก็ลงมือทำทันที อย่ารอเวลา เรียบร้อย ทำงานสิ่งใดก็ให้สุภาพและเป็นระเบียบ เป็นไง
โห ฟังดูแล้วไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย ผมจะลองดูครับ จะพยายามให้เต็มที่ดูสักตั้ง
คิดได้แบบนั้นก็ดีไป เตรียมตัวเข้าเรียนเถอะ ตั้งใจเรียนเข้าล่ะ
ครับ
หนุ่ม พยายามเข้านะ
ครับ
เฮ้ย นักศึกษาตื่นแล้วตื่นตื่นเฮ้ยเฮ้ย นักศึกษาเอ้ยเพื่อนไปหมดแล้วเนี่ย เออเออครับสวัสดีครับ ค่อยๆเก็บนะลูกเออเออเออ นั่นแหละเอาครับสวัสดีครับครับไปไปไป ปีนไปนู่นอีกโอเคโอเค
ท่านดร.สุข พุคยาภรณ์เมื่อสมัยเริ่มจำความได้ ท่านช่วยพ่อแม่พายเรือขายของ คอยเก็บเล็กผสมน้อยมาเรื่อยๆ จนวันหนึ่งก็มีเงินทุนพอซื้อโรงสีเล็กๆเป็นของตัวเอง จากโรงสีเล็กๆ ก็กลายเป็นโรงสีใหญ่ จากนั้นท่านก็ตั้งบริษัทรับเหมาก่อสร้าง สร้างรายได้ได้พอสมควร ท่านก็เริ่มตั้งโรงเรียนขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่าโรงเรียนช่างกลไทยสุริยะ ท่านดร.สุข พุคยาภรณ์เคยกล่าวไว้ว่า คนที่จะมาเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยหรืออธิการ จะต้องเป็นคนที่เก่งในสายตาคนอื่นด้วย ไม่ใช่เฉพาะในสายตาของท่าน อุปกรณ์การสอนที่จะนำมาใช้ ท่านก็ไปดูไปเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าใช้ได้จริง และท่านก็เป็นคนสัมภาษณ์ผู้ที่จะเข้ามาเป็นอาจารย์สอนด้วยตัวเอง ท่านพูดเสมอกับคนทั้งหลายว่า คนเราจะมีความเจริญก้าวหน้าได้ ต้องมีความกตัญญู มีสองคนที่เราจะต้องไม่ลืม คนที่หนึ่งคือพ่อแม่ ส่วนอีกคนคือครูอาจารย์ ใครทำบุญคุณไว้ เราจะต้องไม่ลืม แต่ถ้าใครมาทำให้เราโกรธเคือง ขุ่นเคือง อย่าจำ แต่ให้จำสิ่งที่คนมาทำบุญคุณกับเราไว้ ท่านดร.สุข พุคยาภรณ์ถือเป็นบุคคลที่ยึดถือแนวทางการดำเนินชีวิตตามวิถีแห่งความพอเพียง โดยท่านมีมาตั้งแต่เดิมแล้ว จึงทำให้ท่านสามารถตั้งตัวได้ ตั้งแต่สมัยยังเด็กท่านพายเรือขายของ เก็บเล็กผสมน้อย เงินที่ได้มาท่านเก็บเอาไว้มากกว่าใช้จ่าย ท่านเป็นคนมีความเมตตาละเอียดรอบคอบ ในใจมีแต่ความเมตตาผู้น้อย ทุกวันเกิดวันที่ 12 มกราคมของทุกปี ท่านจะทำบุญเลี้ยงพระ แจกคนยากคนจน สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ท่านทำด้วยใจด้วยความเมตตา ปรัชญาริเริ่มสร้างสรรค์ รอบรู้ รวดเร็ว และเรียบร้อย หรือแปลความหมายอีกในหนึ่ง คือคล่องแคล่ว ว่องไว นอกจากจะต้องรอบรู้แล้ว ยังต้องมีความริเริ่มที่มาพร้อมกับความรวดเร็วอีกด้วย ถือเป็นแบบอย่างที่ดีของคำว่าครู